เต็มเลย
ชอบเวลาพี่คิวแล้วเวลาน้องคิวเล่าเรื่องพี่พีกับน้องแก้มบุ๋มเจอกันครั้งแรก ก็นั่นแหละไม่มีอะไรมาก ไปเจอพี่บี ไปเจอพี่บีอยากจะมีผู้ชาย เพราะว่าเป็นคนอยู่คนเดียวไม่ได้ ช่วงนั้นก็โสด เป็นคนขี้เหงา บอกให้พี่บีผู้ชายมาบีก็คิดว่าพูดเล่น ทักไปทวงบีมาติ บีมาติก็เลยรับปากว่าจะส่งมาให้
พี่จุ๋ม
ปรากฏว่าบีแนะนำคุณพีทกันตพรมาให้ คุณพีทก็มั่นหน้า
เนี่ยจะว่าล่ะ
3-4 วันไม่ยอมทักมา
ปากเป็นทักแล้วนะจุ๋ม
บุ๋มก็นั่งรอแล้วก็พูดว่าไม่เห็นทักมาเลยวะ ก็รอไปเถอะ
สามก่อนนะ
เพราะว่าพี่บีบอกว่า พี่ส่ง contact น้องไปให้พี่บีแล้วนะ
กลับใจสามก่อน
เฮ้ย เหมาะไปเดินต่างประเทศมาก
กลับใจสามก่อนนะ
Backpacker
สรรหาจะซื้อ พอพีททักมาปุ๊บบุ๋มก็มั่นกว่าจะตอบชิป4 ชั่วโมง1-2 วันมั้ง ก็เล่นตัวกันไม่ตอบอยู่อย่างนั้น
คิวอย่าพูดมากเข้ามา เข้ามา
หนูว่าเข้าได้นะเนี่ย
พี่เก่งคะสะพายหนูเป็น
นี่ผมว่าเข้า
เข้าไม่ได้
เราตัวใหญ่
พี่เก่งพี่พีเข้ามาแล้ว
พี่พีเข้าได้พี่ตัวเล็กอะ พี่เข้าไปเร็ว
บุ๋มเข้าไปเร็วบุ๋มเข้าได้
หนูเข้าไปไม่ได้
ลองเข้าไปก่อนลองเข้าไปก่อน
ทำไมสรรหาจะซื้ออะ
ลองเข้าไปก่อน
เข้าไม่ได้นี่ไง
ลองหดตัวลงไปหดตัวลงไป
เข้าไม่ได้
พี่พีเข้าไปสิพี่พีเข้าได้แน่เลย
จะได้ได้ยังไง
ได้
โมเดลได้พี่พี
ไม่ได้เดี๋ยวมันขาด มันไม่ได้เล็กขนาดนั้น
เอาหมอนใส่เข้ามา
พี่อันนี้ของหญิงใช่ไหมพี่เก่งไอ้ซัมเมอร์นี่ของหญิง
เอาอีเป็ดมาใส่ดิอยู่ไหนอะ
อ๋อโอเคพี่เก่งเก็บไว้ให้ใช่ไหม
จะได้พองพอดี
พี่บอกว่าเอะใจอยู่พี่เก่งพูดแวบ
ทำไมพี่พีทกว่าจะ add ไลน์พี่บุ๋มมานะตอนนั้นอะ
ที่อยู่พม่า
อ๋อ
ไปประชุม
ไปก่อนนะ
อยู่พม่าก็เลย add หาพี่บุ๋มช้า
แล้วก็กลับมา
อร่อย
ก็ลืม
อร่อย เด็กเนิร์ดปะ
ก็หลายวันเลยอะ
ก็หลายลืม
เหมือนเด็กเนิร์ดปะ
เขาใส่เครื่องเทศเยอะเลย
ตั้งใจเรียนมากเลยพี่นนท์
โอ้ยเด็กเรียนสุดๆ
แต่พี่บุ๋มนั่นแหละพี่บุ๋มต้องทำอย่างเงี้ยทุกวัน
เพื่อนแต่ก่อนเพื่อนกระเป๋าบวมหรือเปล่า
มันจะทำให้บุ๋มดูผอมเพราะว่ากระเป๋าใหญ่
เพื่อนกระเป๋าไป แต่ก่อนต้องไงจาขอบใช่ไหมเอากิ๊บหนีบอะ
เออกิมเนียบอกว่าสะพายเป้เอาด
ต้องกิ๊บหนีบแบบเล็ก
เหมือนเต่าเลย
อเอาดอ
เดี๋ยวก่อน
ทำไมสรรหาจะซื้ออ่ะคือโลดอ่ะ
เอาไปไหนกัน
เข้าแข็ง
เอาแค่
เฮ้ยเราเอาไปต่างประเทศมันจะใช้ได้จริงปะไหลหักปะ
เขาคงตกใจ
ตมคงแบบ
ตรวจด่วน
เดินขึ้นเขาคิชกูฏ กี่บาทเนี่ย
ไม่กี่บาท
ไม่อยากรู้ว่าถ้าใส่ของจริงๆอ่ะ
แล้วถ้าเราห้อยพวงกุญแจอะ
แต่จริงๆถ้าคิวสะพายน่าจะพอดีนะ
เอาอีกเหรอ เนี่ย
อ่ะพี่พีเป็นไรอ่ะ
เอาก็คิวตัวสูง